ต้องฝันจริงไหมถึงเรียกว่าหลับลึก JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ก่อนหน้านี้ค่ะ เราคุยกันเรื่องถึงความสำคัญของการหลับลึกเนาะ และเราก็เหมือนกับว่าต้องว่าให้มันมีหลับแบบหลาย step แล้วก็ต้องแบบนอนให้เพียงพออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราย้อนกลับไปดูจากคลิปที่แล้วได้ว่า เอ้ยทำไมเราต้องหลับลึกมันช่วยเราตรงส่วนไหนใช่ไหมคะ คราวนี้คำถามก็คือ เอ้ย แล้วฝันของเราอ่ะมันอยู่ช่วงไหนของการนอนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ฝันของเราอ่ะมันจะอยู่ช่วงหลับลึกตอนท้ายๆ เพราะฉะนั้นคือปกติแล้วอะค่ะ เราอาจจะฝันตอนช่วงที่ที่เขาจะชอบพูดว่า เอ้ย ฝันใกล้ๆตอนตื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะฝันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยแหละค่ะ มันก็คือเราอะค่ะจะต้องผ่านการหลับตื้นแล้วก็หลับลึกตอนช่วงสุดท้ายท้ายๆเลยอะค่ะ เราถึงจะฝัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่อะค่ะ คนเราอะมักจะจำความฝันตัวเองไม่ได้ บางคนก็เลยคิดว่าตัวเองอะไม่ได้ฝันหรือว่าแบบเฮ้ยฉันหลับแบบหลับหลับลึกนะ แต่ว่าไม่ฝันน่ะเอ้ยฉันผิดปกติไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆไม่นะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนถ้าเราเอาเหมือนเครื่องตรวจจับว่าเราฝันไม่ฝันนะคะมาจับไว้อะค่ะ เราจะรู้ว่าเรามีการฝัน แต่คนเรามักจะจำความฝันตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเอ้ยเรามีการนอนที่เพียงพอ และเราแบบตื่นขึ้นมา เราวัดกันที่ตอนตื่นดีกว่าว่า เราตื่นขึ้นมาเรายังรู้สึกเหมือนกับเพลียๆรู้สึกเหมือนง่วงๆเหมือนไม่ได้นอนไหม ถ้ามีอาการแบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่าเราหลับไม่ลึกแน่ๆ แต่ถ้าเราก็แบบ ไม่เพลียสบายๆรู้สึกดีเฟรชสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าเราหลับลึกละ เพราะฉะนั้นเรื่องฝันเนี่ยเราจำได้ไม่ได้เราฝันคือเราอาจจะฝันนะคะ แต่เราจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ช่างมันไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร เราโฟกัสกันที่ว่าตอนตื่นนอนเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแค่นี้แหละค่ะ เราก็เอาไว้ตรวจสอบสุขภาพของตัวเองได้แล้วนะคะ ว่าเรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอไหม แล้วสาระดีๆแบบนี้ค่ะ ก็มีอยู่เรื่อยๆ กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ